สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้หยุดพักผ่อนนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะได้พักผ่อนได้เคลียร์งานกันแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาเริ่ม ลุยกันต่อนะคะใน หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะเรื่องดาวเช่นเดิมนะคะ เหลืออีกสองหัวข้อใหญ่ก็คือเราจะ ในเรื่องของมุมทิศและก็มุมเงยนะคะเพื่อระบุตำแหน่งดาว จากนั้นเราก็จะไปเรียนรู้การใช้แผนที่ดาว เราก็จะจบหน่วยการเรียนรู้ที่หกกันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะในการระบุตำแหน่งของกลุ่มดาวนะคะบน ท้องฟ้านะคะเราจะใช้นะคะระบบพิกัดขอบฟ้าค่ะ ระบบพิกัดขอบฟ้าคืออะไรนะคะระบบพิกัดขอบฟ้าก็คือระบบที่ใช้วัดตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้า โดยนะคะจะถือเอาผู้สังเกตดูดาวบนท้องฟ้าเนี่ยยืนตรงศูนย์กลางนะคะของท้องฟ้านะคะโดยมีจุดแล้วก็เส้นสมมุติบนท้องฟ้าก็จะมีประมาณ ห้าจุดห้า อย่างอ่ะ อันดับแรกนะคะถ้าเกิดว่าโลกของเราจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรายืนบนผิวโลกนะคะ อ่าเราก็จะมีการสร้างเส้นสมมุติขึ้นมานะคะมีจุดแล้วก็สร้างเส้นสมมุติขึ้นมา เพื่อสะดวกในการระบุพิกัดดาวว่าเออถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะ ดาวเนี่ยอยู่ห่างจากเรา กี่องศานะคะจากอะไรบ้างอ่ะเราก็จะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องก็จะมีมุมทิศตรงนี้นะคะมุมทิศเนี่ย ถ้าอาจเป็นวงกลมถ้า นักเรียนลองกางแขนดูก็ได้กางแขนสองข้างนะคะมองไปด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มองด้านบนนะคะเราจะพบว่า เวลาที่เรามองมันจะเป็นคล้ายๆกับครึ่งวงกลม นะคะเป็นเหมือนฝาสลับบี้อะเนาะฝาสลับบี้ในเซเว่นอะที่มีพื้นนะคะแล้วก็จะมีฝาครอบ ฝาครอบนี่ก็คือท้องฟ้าที่เรามองเห็นเป็นทรงกลมนะ อ่ะมันจะมีจุดที่เกี่ยวข้องก็จะมีจุดที่เป็นมุมทิศ ก็ทิศเหนือทิศใต้ตะวันเหนือ นะคะตะวันออกตะวันตกทิศใต้นะคะตรงนี้แล้วก็จะมีทั้งหมดแปดทิศ นะคะจากนั้น จะมีจุดเหนือศีรษะตรงนี้นะคะ ก็คือจุดที่อยู่ตรงกับศีรษะของผู้ที่ยืนสังเกตดูดาว นะคะมีจุดใต้เท้าก็คืออีกฝั่งหนึ่งของ ของด้านของโลกนะคะของด้านทรงกลมของโลกนะคะตรงข้ามกับจุดเหนือศีรษะ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนสังเกตตรงนี้ถ้าเรามองขึ้นไป บนท้องฟ้าตรงตำแหน่งหัวเราคือเป็นจุดเหนือศีรษะ นะคะต่อมาเส้นขอบฟ้า ก็คือตรงนี้ค่ะสีฟ้าฟ้านี่คือท้องฟ้าใช่ไหมคะ สีเขียวสมมติว่าสีเขียวคือพื้นดินที่เรายืนอยู่นะคะ ตรงนี้นี่ตรงขอบตรงนี้เลยก็คือเส้นขอบฟ้านี่เลยนะคะ ตรงนี้เรียกเส้นขอบฟ้าเป็นจุดตัดนะคะหรือว่าจุดบรรจบระหว่างท้องฟ้ากับพื้นดินหรือว่า อันนี้ท้องฟ้ากับพื้นน้ำนะคะเวลาเรามองออกไป มองออกไประยะไกลๆเราก็จะเห็นว่าท้องฟ้ากับพื้นดินเนี่ยมันจบกันหรือว่าจรดกันนะคะ เราเรียกว่าเส้นขอบฟ้าอ่าต่อมาอีกเส้นหนึ่งนะคะเป็นเส้นนะคะสมมุติทรง สมมุติบนทรงกลม นะคะ ในแนวเหนือกับแนวใต้ก็คือนี้เป็นเส้นเมอริเดียนนะคะนี่เส้นนี้นะคะเส้นเมอริเดียน เราจะจากทิศเหนือไปทางฝั่งตะวันออกแล้วก็ลงมาทิศใต้แล้วก็หมุน ไปอย่างนี้มันจะมีหลายเส้นนะคะเราจะเรียกว่าเส้นเมริเดียนนะคะ แต่หลักๆที่เราจะเรียนวันนี้ก็จะมี ในเรื่องของ ทิศนะคะ แล้วก็ เส้นขอบฟ้านะคะ จุดเหนือศีรษะนะคะที่เราจะเรียนหลักๆในวันนี้นะคะมาดูซิเป็นยังไงบ้าง นะคะ หลังจากที่เรา ได้รู้จักระบบพิกัดฟ้าไปแล้วมันก็จะมีหลายจุดที่เราจะต้องเรียนรู้กันแต่เราก็จะไปเรียนรู้ในละเอียดมากขึ้นนะคะใน เมื่อนักเรียนโตขึ้นเนาะแต่วันนี้นะคะเราจะมาระบุ ตำแหน่งกลุ่มดาวนะคะบนท้องฟ้าโดยเราจะอ่านค่าจากมุมทิศนะคะและก็มุมเงย นะมุมทิศและมุมเงยอ่ะ เป็นยังไงแล้วมุมทิศมุมเงยเป็นยังไงนะคะเราก็ได้เรียนรู้กันมาแล้วล่ะในช่วงก่อนที่เราจะ ปิดนะคะในช่วงปีใหม่ก่อนก่อนที่เราจะปิดในช่วงปีใหม่นะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดมุมทิศมุมเงยกันนะเพื่อจะนำความรู้เนี้ย ไปอ่านค่าระบุตำแหน่งดาวบนแผนที่ดูดาวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ด้วยนะมุมทิศนะคะเป็นมุมแนวราบนี่ถ้าเกิดนี่คือพื้นโลกนี่คือมุมทิศเนี่ยจะเป็นมุมแนวราบนะคะก็คือพื้นที่เรายืนอยู่นั่นแหละนะ มีทิศอะไรบ้างก็จะมีทิศเหนือนะคะ วัดจากทิศเหนือนะคะ แล้วก็ตามเข็มนาฬิกา นาฬิกาเดินไปทางนี้นะคะ เห็นไหมลูกศร มีทิศตามเข็มนาฬิกามายังทิศตะวันออกนะคะ ผ่านมาทิศใต้ แล้วก็ไปทางทิศตะวันตก แล้วก็กลับมาทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยมีองศาในการระบุค่าทิศนะคะ ก็จะมีเท่าไหร่คะ นี่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศานะคะ เราจะใช้วัดโดยการอะไรคะ อ่า ใช้เข็มทิศนะคะ เป็นตัววัด อ่ะ เรามาอ่าน ทีนี้มุมทิศตั้งแต่ค่า ตั้งแต่ทิศเหนือนะคะ อ่า ตามเข็มนาฬิกามาทางทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตก แล้วก็ไปยังทิศเหนือจบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมีค่ามุมแต่ละมุม ใช่ไหมคะ ที่นี่จำได้ไหม เป็นแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้นะคะ ให้เราดูวิดีโอนะ เดี๋ยวเรามาดูทบทวนของเราด้วย แล้วก็เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดไปในตัวใครผิดก็แก้ไขด้วยนะคะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ เรากำหนดให้นะคะ ด้านที่ตรงหน้าเรา สมมุติเราเป็นคนยืนอยู่ตรงนี้ แล้วเราหันหน้า หันหน้าตรงขึ้นไปนะคะ เราก็จะกำหนดให้ทิศเหนือนะคะ เริ่มต้นที่ศูนย์องศานะคะ จากนั้นขยับมาฝั่งนี้ค่ะ นี่ ตามเข็มนาฬิกามาเลย จึ๊บ อ่ะ ตามเข็มมาเส้นนี้นะคะ จากทิศเหนือมายังอีกจุดจุดหนึ่งนะคะ ค่าของมุมนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย จะทุกครั้งเลยนะคะ จะบวกเพิ่มอีก สี่สิบห้า องศานะคะ บวกเพิ่มอีก สี่สิบห้า องศา ดังนั้นมุมที่เกิดมานะคะ ก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีค่า สี่สิบห้า องศา อ่ะ ต่อมาบวกเพิ่มอีกค่ะ บวกอีก สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้มี สี่สิบห้า แล้ว บวกอีก สี่สิบห้า ก็เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น เก้าสิบ แสดงว่าทิศตะวันออกนะคะ มีองศาก็คือ เก้าสิบ องศา ต่อมานะคะ เคลื่อนที่มาอีกค่ะ บวกไปอีก สี่สิบห้า องศา ก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จะมีค่ามุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา แล้วก็บวกอีก สี่สิบห้า องศาค่ะ ก็จะเป็นทิศใต้นะคะ เห็นไหมคะ ทิศเหนือจะตรงข้ามกับทิศใต้ที่มีค่าของมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ บวกอีก สี่สิบห้า องศา ก็จะเป็นทิศตะวัน นี่ตะวันนี้ตะวันตกใช่ไหมคะ นี่ก็ตะวันตก ก็มันจะอยู่ระหว่างใต้ ใต้กับตก เราก็จะเรียกว่าตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งค่าของมุมที่ได้ก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ บวกสี่สิบห้าจะได้สองร้อยยี่สิบห้านะคะอ่ะ เคลื่อนที่ไปอีกนะคะ เคลื่อนที่ไปอีกบวกอีกสี่สิบห้าองศา นะคะ ก็จะไป เป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศา ก็คือทิศตะวัน ตกนะคะ ทิศสังเกตนะ ทิศตะวันตกจะตรงข้ามกับทิศตะวันออก ถ้าเรากางแขนออกนะ มือขวาจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ มือซ้ายจะเป็น ทิศตะวันตกนะคะ อ่ะ จากสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ บวกไปอีกสี่สิบห้าองศา นะคะ บวกอีกสี่สิบห้าองศาตรงนี้ นะคะ ก็จะเป็นจุดที่อยู่ระหว่างตะวันตกกับเหนือ ดังนั้นเราจะเรียกมุมที่เกิดขึ้นตรงนี้ว่านะคะ มุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะคะ ก็ได้ค่าเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบ บวกอีกสี่สิบห้า ก็จะเป็นสามร้อยสิบห้าองศานะคะ จากนั้นสามร้อยสิบห้าองศานะคะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ย ก็บวกเพิ่มไปอีกสี่สิบห้าองศา เราก็จะจบมาที่ทิศ มาตรงกับทิศเหนือเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ศูนย์องศาแล้วนะ นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ศูนย์องศาแล้ว เพราะอะไร สามร้อยสิบห้าบวกสิบห้าก็จะเป็นสามร้อยหกสิบองศา ดังนั้นทิศเหนือก็จะมีค่าสองมุมก็คือศูนย์องศากับสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะคะ อ่า สังเกตนะ แต่ละทิศนะคะ จะมีองศาที่เพิ่มขึ้นมานะคะ สี่สิบห้าองศา นะคะ จนครบทั้งหมดกี่ทิศเนี่ย แปดทิศนะคะ จะมีทิศหลักหนึ่งทิศเหนือ ตรงข้ามก็คือทิศใต้ นะคะ ทิศตะวันออกตรงข้ามกับทิศตะวันตกนะคะ ถ้านักเรียนเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วนะคะ การวัดค่าองศาของมุมเนี่ย เราจะรู้เลยว่าหนึ่งวงกลมจะมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศานะคะ ถ้าแบ่งครึ่ง อ่า นี่แบ่งครึ่งก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะคะ อ่ะ โอเค เด็กๆจำองศาของทิศไว้นะคะ นี่เหนือศูนย์ถึงสามร้อย ศูนย์กับสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็บวกเพิ่มนะคะ บวกเพิ่มไปทาง ไปทางตามเข็มนาฬิกา ก็คือไปทางขวามือของเรา มุม สี่ครั้งละสี่สิบห้าองศานะคะ เราก็จะเจอทิศนะคะ ตาม ตามองศาที่เราบวกไปนะคะ บวกเพิ่มทีละสี่สิบห้าองศานะคะ อ่ะ อ่าอย่างเช่น อ่าเริ่มต้นเหนือศูนย์นะคะไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าก็จะเป็นเก้าสิบ นะคะก็จะเป็นทิศตะวันออกนี่ไงนะคะถ้าเราทำเส้นนี่เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเส้นตั้ง คุณครูใช้เมาส์มันจะไม่ตรงนะคะ มันก็จะเป็นเส้นตั้งฉากอยู่ตรงเนี้ย นะคะตั้งฉากเห็นไหมก็จะมีค่าเท่าไหร่เก้าสิบองศานั่นเองนะคะแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะจำนะคะนักเรียนจะต้องรู้ค่าของมุมทิศนะเวลาทำข้อสอบจะได้ทำได้นะคะ มาค่ะ มาดูการอ่านค่ามุมเงยนะคะค่ามุมเงยนะคะอ่ะจากภาพเราจะเห็นว่าถ้าเราพื้นเป็นวงกลมนะคะเป็นทรงกลมใช่ไหมการอ่านค่าที่พื้นราบเนี่ยจะเป็นค่าของมุมทิศใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นมุมเงยคือการที่เรา นะคะมองกลุ่มดาวนะคะจากเส้นขอบฟ้าก็คือ ตรงนี้นะคะ เส้นแรกนี่นี่คือเส้นขอบฟ้านะคะเส้นขอบฟ้าคือเส้นที่ท้องฟ้าจรดกับพื้นดินนะคะอ่ะ เริ่มต้นที่ ศูนย์องศานะคะแล้วก็โค้งขึ้นไปนะคะจนตรง กับศีรษะของเรานะคะ ก็จะคือเก้าสิบองศา นะคะ ทีนี้แต่ระยะทางนะคะจากเส้นขอบฟ้าเนี่ย ดังนั้นนะคะเขาก็จะมีการกำหนดว่าอ่ะเริ่มต้นนะเส้นขอบฟ้าอ่ะตรงนี้นะคะ เส้นขอบฟ้าตรงนี้ นี่นะคะก็คือเท่าไหร่ ก็คือศูนย์องศานั่นเองนะคะแล้วก็ขยับไปอีกเท่าไหร่ สิบห้าองศา อ่ะ ขยับอีก ก็เป็นสามสิบองศาสังเกตว่ามันจะเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ มุม มุมเงยจะเพิ่มทีละสิบห้านะคะ สามสิบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสี่สิบห้า หกสิบนะคะ แล้วก็เจ็ดสิบห้าแล้วก็ตรงนี้จุดเหนือสุดเลยค่ะตรงกับศีรษะของเราก็จะเป็นที่เก้าสิบองศา นะคะ อ่ะก็จะเป็นที่เก้าสิบองศา นะ ก็จะมีเส้นแบ่งอ่ะ เอาใหม่นะ <coughs> ถ้าเป็นเส้นตรงนี้ เห็นไหมเส้น เส้นแนวตรงตรงนี้จะเป็นมุมบอกมุมทิศนะคะแต่ถ้าเป็นเป็นเส้นแนวขวางแบบนี้นะคะจะบอกอะไรบอกค่าของมุม เงยนั่นเองนะคะมุมเงยจะเริ่มต้นที่ศูนย์องศานะคะตรงเส้นขอบฟ้าแล้วก็เพิ่มทีละสิบห้า สิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกสิบห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสิบห้าเป็นหกสิบ หกสิบบวกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าและเจ็ดสิบห้าบวกอีกสิบห้าก็จะเป็นที่เก้าสิบองศาก็คือจุดเหนือตรงกับศีรษะเราพอดีนะคะ อ่ะ ตรงนี้เส้นขอบฟ้านะ ตรงนี้คือจุดเหนือศีรษะนะคะ อ่ะ ทีนี้ในการอ่านค่ามุมเงยนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะ เราก็จะพบว่าเราจะใช้มือนะคะ เป็นตัวนะคะ ประเมินค่าประมาณค่ามุมที่เรามองจากมองดูดาว บนท้องฟ้านะคะ ว่าวัดจากพื้นดินแล้วก็มองเงยขึ้นไปเนี่ยกี่องศานะคะ โดยมีสัญลักษณ์ที่ใช้ อ่ะ ตอบถูกกันไหมเอ่ยนะคะ เพราะคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดด้วย ถ้าเป็นนิ้วก้อยนิ้วเดียวจะเป็นหนึ่งองศา นิ้วชี้นิ้วเดียวสององศานะคะ เอ่อ นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็จะเป็นสี่องศา นิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนางก็จะเป็นรวมกันห้าองศานะคะ แล้วหนึ่งกำปั้นคือสิบองศา แล้วก็ นิ้วคำคล้ายๆ นิ้วชี้นะคะ กับนิ้วก้อยกลางออกก็จะเป็นสิบห้าองศา แต่ถ้าขยับมาเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยก็จะเป็นยี่สิบสององศานะคะ นักเรียนลองทำมือตามรูปที่คุณครูพูดอยู่ก็ได้นะคะ เป็นการทบทวนไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาออกข้อสอบคุณครูก็จะออกสัญลักษณ์ค่ามุมเงยโดยใช้มือเหมือนกัน แล้วก็ในมีแบบฝึกหัดด้วยนะคะ อ่ะ ลองมาดูซิ อ่ะ แล้วถ้ามีชายคนนึงล่ะคะ เขากำลังมองดาวตรงนี้ค่ะ เขาก็เลย อ๋อ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นเส้นขอบฟ้า เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้เส้นขอบฟ้า ดังนั้นเขาจะเริ่มทำมือนะคะ ที่เขา มองขึ้นไปตรงดาวเนี่ย จากตรงนี้ เส้นขอบฟ้ามาหาดาวตรงนี้นะคะ ค่อยๆทำมือไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้มือแบบไหนก็ได้ แต่เขาจะเริ่มใช้ที่ สิบห้า องศา แล้วก็มาอีก สิบห้า องศา แล้วก็ใช้อีกหนึ่งกำปั้น ก็คือเท่าไหร่ สิบ องศา ดังนั้นในการบอกตำแหน่งของ มุมเงย เราก็จะต้องเอาสัญลักษณ์มือที่เขาทำเนี่ยมาบวกกัน ก็จะเป็น สิบห้า สิบห้า แล้วก็บวกอีกสิบ ก็เท่ากับ สี่สิบ องศานั่นเองนะคะ อ่ะ คำว่าองศาถ้าเราไม่เขียนเป็น เป็นคำภาษาไทยแบบนี้ เราก็จะใช้เป็นกลมๆนะคะ เป็นจุดกลมๆอย่างเงี้ยได้ แต่ไม่ใช่เป็นจุดทึบนะ เป็นจุดโปร่งกลมๆแบบนี้นะคะ เป็น เป็นสัญลักษณ์แทนคำว่าองศานะคะ เดี๋ยวลองมาดูอันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วถ้าเป็นรูปนี้นะคะ ทำสัญลักษณ์มือใช้นิ้วก้อยหนึ่งนิ้ว สองนิ้วค่ะ อีกอันหนึ่งก็ใช้นิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วนางทำเป็นสาม อันนี้เท่าไหร่จำได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก จำกันได้ไหมเอ่ย อ่ะถ้ายังจำไม่ได้เรามาทบทวนซิเปิดดูซิ อ๋อมาดูซิสัญลักษณ์หนึ่งนิ้วก้อยอ่ะหนึ่งองศา นี่อันนี้หนึ่งองศา ไปมือที่สอง หนึ่งนิ้วก้อยเหมือนกันก็แสดงว่าเป็นเท่าไหร่หนึ่งองศาเหมือนกัน อ่ะสามนิ้วค่ะ สามนิ้วนี่เลยห้าองศา นะคะจากนั้นทำยังไง เอาสามมุมสาม สัญลักษณ์มือนี้นะคะที่เป็นองศามาบวกกัน ก็จะเป็นค่ามุมเงยหนึ่งองศาบวกหนึ่งบวกห้าก็เท่ากับ การใช้มือทำสัญลักษณ์นี้เท่ากับคือเจ็ดองศานั่นเองนะคะ อ่ะโอเคพอจะได้ไหมเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดแบบเนี้ยนะคะในในใบงานด้วยนะคะก็คือ ให้ดูสัญลักษณ์มือก่อนว่าแทนกี่องศาจากนั้นเอาองศามาบวกกันนะคะก็จะได้ค่ารวมของมุมเงยนะคะที่ใช้สัญลักษณ์มือในการทำนะคะ ต่อมาค่ะนะ เดี๋ยวเราจะดูภาพนะคะแล้วบอกมุมทิศกับมุมเงยจากภาพที่กำหนด นะคะ อ่ะ มุมทิศก็คือจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ จากทิศเหนือนะคะ แล้วก็โค้งมาทางทิศตะวัน ตะวันออกนะคะ ตามเข็มนาฬิกามาทางทิศตะวันออกจะมีค่าศูนย์จนถึงสามร้อยหกสิบองศานะคะอ่ะทีนี้เขาวาดมุมมาแล้วเห็นไหมคะสีฟ้าฟ้า เขาวาดมุมมาแล้วนี่วาดมุมจากทิศเหนือนะคะวนมาผ่านทิศตะวันออกผ่านทิศใต้ค่ะแล้วก็จะไปทางทิศตะวันตก แต่ยังไม่ถึงทิศตะวันตกดีห่างกันสิบองศา นะคะดังนั้นมุมทิศนะคะเห็นไหม มุมทิศจากเหนือมาตะวันออกในเก้าสิบและ ดูภาพด้านนี้ประกอบนะคะจากเหนือมาทิศตะวันออกในเก้าสิบ แล้วมาทางทิศใต้ก็ เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จะผ่านไปทางทิศตะวันตก นะคะจะผ่านไปทางทิศตะวันตก ทิศใต้เท่าไหร่อ่ะทิศใต้ร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบ ทิศใต้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแล้วทิศตะวันตกเท่าไหร่คะ สองร้อยเจ็ดสิบองศา แต่ว่าพื้นที่ที่เขามาทำสีฟ้าๆเนี่ยมันยังไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบองศา เหลือเท่าไหร่เหลือสิบองศาดังนั้นก็เอาสองร้อยเจ็ดสิบลบสิบองศาก็จะได้เท่าไหร่คะ สองร้อยหกสิบองศาณจุดที่เขามองดูดาวนะคะ แสดงว่ามุมทิศมีค่า สองร้อยหกสิบ องศา จากนั้นเขาก็เงยนะคะ ทำสัญลักษณ์เงยขึ้นไปจากเส้นขอบฟ้า นี่คือเส้นขอบฟ้านะคะ เส้นขอบฟ้าแล้วก็เงยขึ้นไปบนท้องฟ้า ปรากฏว่าทำมุม สี่สิบห้า องศา ถ้าอยู่ในรูปก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ทำมุมที่ดาวเนี่ย สี่สิบห้า องศา ก็ดังนั้นจากภาพนี้เราก็จะระบุได้ว่า ดาวนะคะ ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งเนี้ยจะมีมุมทิศที่ สองร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มุมเงยที่ สี่สิบห้า องศานะคะ อ่ะ นี้ มาดูแบบฝึกหัด อีกอันนึงนะคะ เรามาลองอ่านค่ามุมทิศกับมุมเงยซิถ้าคุณครู แบ่ง เส้นพิกัดฟ้าเป็นแบบนี้มาครึ่งครึ่งวงกลม นะคะ ถามว่าดาวดวงนี้นะคะเนี่ยดาวที่คุณครูกากบาทอยู่เนี่ยอยู่ทางทิศอะไรมุมทิศอะไรแล้วก็มุมเงยเท่าไหร่ เราก็ดูสิ เมื่อเขากำหนดให้ตรงนี้คือทิศเหนือ ดังนั้น ตรงนี้คือทิศตะวันออกตรงนี้คือทิศตะวันตก ทิศที่อยู่ระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันออกเราจะเรียกว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะนี่คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศที่อยู่ระหว่าง ตะวันตกกับเหนือเราก็จะเรียกว่า โทษทีนะคะ เราก็จะเรียกว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศที่ตรงข้ามกับทิศเหนือก็คือทิศอะไรคะ ทิศใต้นั่นเอง นะ เอ่อแล้วก็นี่คือเส้นเส้นไหมสังเกตนะเส้นเนี้ยเส้นที่มันแนวดิ่งลงมาเนี่ย แนวดิ่งนะ เนี่ยเส้นจาก เนี่ยแนวดิ่งลงมาจะเป็นตัวที่บอกมุมทิศนะคะ บอกมุมทิศเนี่ย เส้นที่ตรงลงมามาหาขอบฟ้านะคะจะเป็น เส้นที่บอกมุมทิศ ต่อมาเส้นแนวขวาง ตรงนี้นะคะ เส้นแนวขวาง จะเป็นอะไร จะเป็นมุมเงยนะคะมุมเงยมีค่าศูนย์จนถึงเท่าไหร่คะเก้าสิบองศา ก็จะเป็น เส้นขอบฟ้าศูนย์องศา แล้วก็บวกเพิ่มสิบห้า บวกอีกสิบห้าบวกไปเรื่อยๆนะคะจน ตรงจุดเหนือศีรษะตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับเก้าสิบองศา นั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูแล้วเรา สรุปแล้วว่าดาวดวงนี้อยู่ทิศอะไรอ่ะมันตรงกับทิศอะไรนักเรียนก็ดูดาว ตรงกับทิศอะไรคะ อ๋อทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีค่าเท่าไหร่คะ ตะวันออกเราไปกลับไปดูแผนภาพของเราที่เราเคยดูไว้ ตะวันออกเฉียงเหนือนี่สี่สิบห้าองศาค่ะ แล้วมุมเงยเท่าไหร่ มุมเงย มุมเงยอยู่ที่เส้นอะไรคะดูแนวดูเส้นแนวขวางค่ะ มุมเงยนี่เห็นไหมคะมุมเงยที่สามสิบองศาแสดงว่าดาวดวงนี้ที่ครูกำหนดให้จะมีค่ามุมทิศ สี่สิบห้าองศาและมุมเงยสามสิบองศา นะคะมุมเงยจะมีตัวเลขบอกให้แล้วแต่มุมทิศนะคะเราต้องไปดูแผนภาพนี้นะคะที่ ที่เรา ดูประกอบนะคะ อ่าถ้าเกิดว่า นักเรียนนะคะในเรื่องเนี้ย นะคะถ้าเราเรียนปกตินะเปิดเรียนแบบปกติคุณครูก็จะพานักเรียนทำ เอ่อคล้ายๆกับท้องฟ้าครึ่งวงกลม นะคะแบบนี้เนี่ยใช้กระดาษแล้วก็มีใช้ฝาสเลอร์ปี้นะคะทำเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็จะมีการวาดมุมทิศต่างๆด้วยอันนี้ก็เป็นภาพเก่าที่พี่ป ห้า เขาได้ทำไว้เมื่อเทอมที่แล้วปีการศึกษาที่แล้วนะคะ อ่ะ ซึ่งณตอนนี้เราก็อยู่ในสภาวสภาวะการโควิดใช่ไหมเราก็ ไม่เป็นไรเนาะเราก็เรียนแบบ เรียนเนื้อหาไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเปิดเทอมจริงๆเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยจะมาทำแบบจำลองครึ่งท้องฟ้า อันนี้กันนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะเนื้อหาการบอกมุมทิศและมุมเงยของดวงดาวไปแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมอบหมายให้เรียนนะคะทำใบงานนะคะเรื่องระบุตำแหน่งดาวจากมุมทิศและมุมเงยนะคะจะมีทั้งหมดสองข้อใหญ่ข้อหนึ่งใหญ่ก็จะมี สามข้อนะข้อสองใหญ่ก็จะมีทั้งหมดห้าข้อนะคะโดยดู ตำแหน่งดาวนะคะและบอกมุมทิศกับมุมเงยตามที่คุณครูสอนไว้ ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะวิธีการดูค่ามุมทิศมุมเงยเป็นเท่าไหร่อย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถที่จะปริ้นใบงานได้นะคะ หรือ ใครไม่ปริ้นใบงานก็ได้นะคะทำในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะโดยคนที่ไม่ได้ปริ้นใบงานมานะคะจะทำ ใน เอ สี่ ทำในสมุดเนี่ยก็ไม่ต้องวาดรูปนะคะไม่ต้องวาดรูปก็เขียนโจทย์ข้อหนึ่งแล้วเขียน หนึ่งจุดหนึ่ง มุมเงยมีค่าเท่าไหร่แล้วก็ตอบมานะคะข้อสองก็ไม่ต้องวาดรูปนะคะก็เขียนข้อ สองจุดหนึ่ง มุมดาว A มีค่าเท่าไหร่ตำแหน่งมุมทิศเท่าไหร่มุมเงยเท่าไหร่ก็ตอบคำถามมาเขียนโจทย์แล้วก็ตอบ ตอบมาโดยอ้างอิงภาพนะคะจากใบงานที่คุณครูส่งให้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ปริ้นนะแต่ถ้าใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นได้นะคะคุณครูไม่ไม่ติดอะไรนะคะ เอาละค่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้นะคะ เริ่มมีระบาดของโอไมครอนมาเด็กๆก็ต้องระวังตัวมากขึ้น จะไปไหนจะทำอะไรก็ใส่แมสให้เรียบร้อย แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของนักเรียน แล้วก็ห่างไกลจากโรคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเรียนอย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ